สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพอดีว่าพ่อใจดีเนาะ
อาเจ้าไปเฮ็ดหยังเอา
พ่อใหญ่สวัสดีจ้าพ่อใหญ่
มาเปลี่ยนหลังค่ายนู่นแหม
มาให้แนวทางดูนี่งวดนี้แล้ว
บาเดียนไม่แน่ว่าฝนสิเขาก็จะใส่
ได้ตัวใดงวดนี้
ลือแต่หมู่บ้านนี่หลังคาบุเนี่ยจงโปงนู่น
ฮะ
แม่งวดนี้ให้ตัวใดงวดนี้
ไปเลยไปเลย
มานั่งมานั่ง
ว่าได้
เดินหน้าไปเลย
มานั่ง ร้านเจย่ากาแฟเด้อค่ะนี่ไผสิซื้อน้ำ ร้านเจย่ากาแฟ
ผ้าเขียว
1กับ9
เอาแล้วบัดนี้1กับ9มาล่างมาบนคือเก่าเนาะ
ว่าเมื่อกี้จับผิดแล้วที่ใด
จับผิดอีกแล้ว ใช้กระดาษปากกามาเขียนให้คักๆดูงวดนี้เดี๋ยว
ให้เขาเจ้าถือขึ้นแล้วไปจับหาซะอีกเนาะเห็นบ่เอาแต่สองหา
โค้งสุดท้ายบ่ได้ตามแหม
ออกแต่สองหาเนาะ ได้หามาบ่แปดใส่อีก
โอ
โค้งสุดท้ายเขาแป้ดตัวใส่เพราะว่าสองหาไอ้29
ย
27ก็เจ้าบ่รับเนาะ
อะแล้วก็คือ
เก้าแปดใส่ตัวบัตร
อ๋อ
เก้าแปดตัวใส่หาบัด
แต่ก็ได้อยู่แม่นบ่พ่อ
ได้ตัว
บ่ตามฟังเดี๋ยวเรามาเนี่ยมันเขาดีอยู่
เขาก็ได้แปดกับสองมาอันบ่
แม่นมื้อนั้น
เพราะหลักสองเขาอันหลายมาละ29ก็อัน
ค่ะ
27ก็อัน
ค่ะ ก็เลยนำมันซะ
ก็เอาแปดตัวใส่บัด
58 ถูกอยู่ติ
ถืออยู่บ่ได้หลายดอก
ได้หลายปานใดพ่อใหญ่
บ่ได้มักเรียนมันนะ
บ่ได้หลายดอกประมาณ2-3หมื่นนี่ติ
พ่อเล่นพ่อได้รุ่น
พ่อใหญ่ เอาบัดทีนี้งวดนี้9 กับ1
นะเก้ากับหนึ่ง
9กับ1ติแล้วสิมีโค้งสุดท้ายเพิ่มเติมอีกแม่นบ่นี่
มีอยู่โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายเราสิพ้อกันมื้อใดล่ะนี่
ไก่มือก่อน
ใกล้ๆหวยออกพุ่นล่ะ
เอาเบอร์โทรไว้นำแหน่โอ้ยเนาะห่าได้โทรถามแหม ห่าจะเขามีโชคมีลาภนำแหม
เดี๋ยวเราเขาดีอยู่ตามนี่มาเราบอกสุเทียนแล้วเราก็กายมาสุมือแล้วเรามาส่งนั่น
เออ
จ้า
เดี๋ยวสิมาบอกดอก
เอาห่าฟ้าพารวยบ่พ้อเด้เฮ็ดจั่งใดล่ะ
โอ้
ห่าตอนนั้นขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาเอาแนวทางให้กับอั่น พ่อแม่พี่น้องอยู่เนาะ พู้นห่าลางเทื่อไปอยู่ไชยวานไปเอาเลขขี่มอเตอร์ไซค์ไป หน้าแหล่หน้าดำหมด <laughs>
ส่วน
ได้ละข้างล่างมาหนึ่งหนึ่งกับเก้ามันไปขึ้นข้างบนพุ่นโอ้ย
อา
หนึ่งกับเก้า
งวดว่าหักก็ได้
โอ้ย
เอาเดี๋ยวนี้เลขมันมาจากมันมี
ได้ยินบอกผู้นายเรียกของเรานี่เนี่บ่
เดี๋ยวเอาเลขมา
หลังคาข่อยนี่ยังนี่
เลขมันมาแบบใดนี่เว้าให้คักๆ
เรียกไปว่าของสีน้ำเงิน
เรียกฝันเนี่ยสิแหล้ว
ดู เอามาประกบกันบ่เลขนี่ได้มานี่
ดีโอเคเอิ้นมาแม่ตู้จง ตู้จงเอาไปลอกทางใดวะเอาไปลอก
มัน
นั่นละเดี๋ยวมาบอกอีก
ไปเขาเห็นยีม่อนบ่เฮ้ยจังได
15
15ติ
แม่น
บ่อันเลขมันมีหลักหน่วยหลักสิบคือเขาบ่นี่เลขเจ้านี่
บ่
บ่มีกลับเอาโลดติ
เออ <laughs> แล้วถ้าจับใส่นะ
จ้า
ในตัวใดมาเฮาตัวที่ว่าเด็ดๆจะจับใส่นะ
อ๋อหาประกบมาใส่อีกเทื่อหนึ่งเอ้า
ก็คือเมื่อกี้มาแปดกับสอง
ค่ะ
เพราะสองเลขดังเขาบ่
จ้ะ
เขาก็เลยเอาแปดไปใส่นี่
จ้ะ เอาบัดทีนี้ เดี๋ยวสิตามโค้งสุดท้ายอยู่ว่าหั้นบ่ได้ไปตามโค้งสุดท้ายเอาเบอร์โทรไว้ให้แหน่ พ่อใหญ่เอาเบอร์โทร
095
095
357
357
6436
6 436
อืม
0953576436
นี่ล่ะคือจับไว้แล้วมึงก่อนต้องใกล้มืออีก
จ้ะ ใกล้มือ
เห็นว่าพอใกล้มือมันก็อั้นจังซี่เราก็ต้องหาพริกแพงไว้ตัวใหม่ไง
อ๋อเลขเพิ่น
<laughs> มันซื้อบ่ได้จังซี่นะฮอดใกล้มือ
เยอะ สิไปว่าแต่เดี๋ยวมันบ่อยอยู่ติ
จ้ะ
อืม
จ้ะ
มืออันมากก็มีติ
จ้ะ
มันอันถือตัวเฮาก็แย่อยู่
เอาพ่อใหญ่ขอบคุณหลายๆเด้อให้โชค
เออ นั่นล่ะ เมื่อกี้เห็นว่ามันได้แปดกับสองมา
เอาปากกามายืมแม่คุณนายปากกาสีใดนี่
จ้า
สีน้ำเงินบ่
เสียดายเนาะ8กับ2
สองมันก็มีแต่อันบ่ละบัด29 2หยัง27
จ้า
28ก็อันนี่ลำมอง
แม่นอยู่
ก็เลยเอาแปดไปใส่ได้บัด
เอา8ไปใส่5ติ
อืม
โอ้ยเนาะจะแม่นเจ้าสลาดซื้อเลขเนาะเอาจ้า
นั่นละ
โชคๆหมานๆเด้อ อันหมดแล้วบ่น้ำสิเมือแล้วบ่บัดนี้
หัวไปข้ามเก้าแล้วเจ้า
เอาซั่นเอาเดินทางปลอดภัยพ่อใหญ่ เด้อค่ะ
เพิ่นทำช่องเพิ่น
พ่อแม่พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
5,900
พ่อใจดี
92 บาท
มาพ้อเพิ่นอยู่ร้านน้ำเจยาก็เลยถาม แนวทางกับเพิ่นเนาะค่ะพอดีเพิ่นได้9กับ1มาเพิ่นว่าเน้นที่เลข9เด้อค่ะเป็นเลขวิ่งบนล่าง เพิ่นจับคู่ให้95กับ15เด้อค่ะ แต่ว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นให้2กับ8ตามที่เพิ่นเว้าในคลิปแหละค่ะว่า จับคู่ใส่กันตัวที่เพิ่นจับให้งวดที่แล้วอะมันกันเพิ่นก็เลยเอา5มาใส่ เพิ่นก็เลยได้5885ก็ได้พอซื้อขนมอยู่เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เอาเบอร์โทรเพิ่นไว้แล้วล่ะก็สิ โทรถามเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งโค้งสุดท้ายห่าเพิ่นมีตัวเลขให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ไป เลือกพิจารณาเสี่ยงโชคนำกันเนาะค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับฟ้าพารวยเด้อค่ะ จะได้มีกำลังใจไปตามหาแนวทาง ตัวเลขให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ไปหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณเด้อค่ะ